ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
พวกเราจาก
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Music ครับผม
ครับผม
พวกเรา PERSES ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมทิกเกอร์ครับ
สวัสดีครับผมคินครับ
อ่าวันนี้มาเดินแบบรู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึกยังไงบ้างครับทิกเกอร์
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
อ่า
<laughs> แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ แต่สนุกมากครับ สนุกตรงที่ว่าเราได้ลองผมอะได้ลองชุดใหม่ๆ ได้ลอง
อ่า
อืม
สไตล์แบบ คืออันนี้เป็นสไตล์ที่ผมชอบแต่งอยู่แล้ว แต่มันเป็นแบบ item เป็นชิ้นที่ผมไม่เคยได้ใส่มาก่อน
yeah
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแบบสิ่งที่ดีมากๆ
yeah
สิ่งที่สนุกมากๆครับ
ครับ
และคุณคินล่ะครับ
ตื่นเต้นนะครับผม
อ่า
<laughs> ตื่นเต้นเลยครับผมแล้วก็ดีใจครับผมที่ได้มาเดินให้กับแบรนด์ SMILEYHOUND ครับผม
ครับ
เสื้อผ้าเขาน่ารักมากครับคอลเลกชัน
ใช่น่ารักมาก
คอลเลกชันนี้ครับผม
ใช่
ใช่จริงพวกเราก็ยังตื่นเต้นอยู่
ใช่ครับ แต่จริงๆสำหรับผมการเดินของผมทุกย่างก้าวในชีวิตผมก็เดินแรงอยู่แล้วครับ แต่ว่าพอไม่ได้มาเดินในงาน จริง ๆ ตอนผมเป็นโมเดลแต่ก่อนก็ได้เดินเหมือนกันครับ แต่ว่า
เดินแรงเดินแรงอยู่
ได้เดินงานเดียวเราไม่ได้เดินอีกเลย ในระยะเวลาสองปีครับ เพราะว่าเดินผิด
เดินเลยเดินมา
วันนี้มาแก้ตัวแล้ว
อ่
อ่
วันนี้เรามาทำอย่า
า
า
งเต็มที่
อ่า
เราจิกทุกอย่างให้มันแตกทั้งหมดกล้องแตกทั้งหมดวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคน support ครับ
ครับผม
อยากให้พูดถึงสไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนในวันนี้หน่อย
อ่าก็จริงๆแบบว่าคอลเลกชันที่เรามาในวันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชัน Summer Spring ครับผมใช่ก็
Spring and Summer สองพันยี่สิบสี่
ใช่ครับผมก็แต่ละคนเป็นไงบ้างฮะ
นะครับ
จริงๆลุคของพวกเราก็จะ mix mix ทั้งหมดสามแบบว่า
คอลเลกชัน
สามคอลเลกชันเลยจริงๆ
ใช่
อ่า
ก็จะมีคอลเลกชันแบบว่า
ครับผม
Up in the Air
Up in the air
Smiley House Up in the Air
Color Fruit แล้วก็ Blue Tag อะไร
ดูแสก
ใช่ครับผม
เงี้ยฮะ อ่า ก็เป็นคอลเลกชันที่แบบ เป็น buddy เป็น buddy เนาะเออ
เป็น best buddy เป็น men best buddy ครับผม
อ่า
ใช่ที่แบบ
ที่
mix ได้หมดเลย
ใช
อืม่
ใช่ครับเป็นการแบบ
อย่างของคินเป็นไงบ้าง
และเยอะ
ที่เป็น blue tag ครับผม
อ่า
อ่า
ครับผม
ครับ
กางเกงก็เป็น blue tag
โอ้
ครับก็เป็น Blue Tag แล้วก็ Up in the Air เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นการแบบเป็นการแบบต้อนรับฤดูร้อน
อ่า
ด้วยความสดใสสีสันอะไรแบบนี้ครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วอยู่อ่ะ
ของของผมก็จะเป็นเสื้อยืดแบบว่าสำหรับ summer ครับผมแล้วก็กางเกงที่เป็นแบบว่าใส่สบายๆสำหรับแบบหน้าร้อนครับผม
อ่า ครับอย่างผม ก็เป็นเสื้อยืดจากแบบ
Yeah yeah yeah
Color Fruit แล้วก็ Up in the Sky แล้วก็
Up in the air bro
ไม่ได้
Up in
ไม่ได้
the Sky อีกแล้วจะขึ้นไปทำไมไม่รู้ แล้วก็มีอันนี้
<laughs> Up in the air
Blue Tag ครับกางเกงอ่าพอ
ไม่ได้
mix ด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายมาก
แต่ที่ เราต้องบอกก่อนว่าคอลเลกชันนี้นี่คือเขาจะเอาทุกอันมา match รวมกัน
อ่า
ใช่
อ่า
ใช่
ใช่
สามอัน
ครับผม
การแต่งตัวในวันนี้โดยรวมเป็นตัวของตัวเองไหมเป็นตัวของเราไหม
เป็นตัวของตัวเองอยู่นะ
ในในในวันนี้เป็นสไตล์ของเราไหม
เป็นตัวของตัวเองอยู่นะ
จริงๆ ทางพี่สไตลิสต์เขาจัดมาดีเพราะว่าจริงๆพวก
เออ
ใช่
ผมปกติก็แต่งตัว แบบนี้อยู่แล้ว ผมก็เป็นคนอะไรเยอะๆอะนะฮะวันนี้ก็เลยมาแบบเยอะๆนิดนึงจริงๆมีแว่นกันแดดอีกอันหนึ่งด้วยแต่ว่า
เออ
ตัดสินใจที่จะไม่ใส่เพราะว่ามันจะดูเยอะเกินนะฮะเออครับผม
ของผมจริงๆก็ใกล้เคียงกับ everyday look เลยอาจจะขาดแค่แบบเสื้อคลุมสักตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้
จริง จริงจริงจริง ของผมก็ ก็ก็ก็ yes <laughs> ก็ yes ประมาณนี้แล้วตอนนี้กำลังอินเดนิมอยู่
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
ก็อยากอยากจริงๆอ่ะในในตู้เสื้อผ้าผมขาดเสื้อเดนิม ก็เลยแบบพอได้ใส่วันนี้รู้สึก
อ่า
happy มาก
อืม
ของผมก็เหมือนกันเลยครับผมแต่ว่าวันนี้มา
คิน อ่า
SMILEYHOUND เราเลยเพิ่มความพิเศษใส่ตัวนอกเข้าไปครับผม
เออ
ถ้าเป็น everyday looking ก็จะใส่ประมาณนี้ ใส่ใส่ข้างในความ classy ใช่
มีความ classy yes
ลูกคุณหนูอ่ะ
อยากให้แนะนำแฟนๆหน่อยว่าถ้าอยากจะซื้อคอลเลกชันเนี้ยมีชิ้นไหนที่แบบว่าเราแบบว่าอยากให้เขาซื้อตาม
อืม
สำหรับผมนะครับผมอยากให้ทุกคนซื้อกระเป๋าใบนี้
อืม
ทำไมทำไม
น่ารักมากทุกคน
น่ารักมาก
มันน่ารัก
โชว์หน่อย
น่ารักมาก
มากมันน่ารักมาก
น่ารักไหม คือมันแบบ detail มันดีอ่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าเกิดทุกคนอยากจะแบบเบาๆหน่อยอ่ะ
มินิมอล
ยังไงเออ
มินิมอลแล้วเออ
มันจะมีความมินิมอล
อยากจะเยอะหน่อยปึ๊บเยอะแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อกระเป๋าเยอะมากใส่ทุกอย่างได้กระเป๋าตังค์โทรศัพท์ขวดน้ำเอ่ย
maximal โอ้ หูฟัง
หูฟังแล็ปท็อปอะไรเอ่ยผมได้หมดเลยอันนี้
เหมาะกับ
ได้ทุกอย่าง
ขายเก่งมากเลยอ่ะเออ
summer
เดีย
ถ้าอยากให้ฝากแบรนด์ฝากแบรนด์
ฝากคอลเลคชันนี้กับแฟนๆ
ครับผมก็ฝาก Collection Spring and Summer
แล้วก็อยากจริงๆเคยได้อยู่ทั้งหลังกล้องทั้งหน้ากล้องก็รู้สึกว่ามันเป็นการออกกองมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆแล้วก็เอออยากอยากลองไปออกกองใหม่ อยู่
อยากได้ผลอะไรคะ
อยากได้บทอะไรเหรอ
แต่จริง
อยาก action ไหมแบบ action action อะไรอย่างงี้เออ
เออเขาชอบตีลังกาอยู่ในห้องชอบหกสูงอย่างนั้น
เออ
แต่บอกเจ็บเจ็บนะเจ็บตัว
เจ็บเจ็บ
แต่หกสูงตลอด
ซีนบูซีนบู
แต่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 เอออยากอยากมี scene บู๊อะไรอย่างงี้ใช่
ซีนบู ซีนบู
ไม่ตามกินไปบ้างอะคะในติมอย่างเงี้ย
โอ้ย
จริงเหรอมีมีแล้วนะ
ติมเนติมเน
โอ้ย
จริงเหรอ
พี่ ครับให้เราเป็นเพื่อนร่วมวงกันดีกว่า เหนื่อยแล้วตอนนี้
เออ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอขออัปเดตนิดนึงเดี๋ยวอีกไม่กี่อาทิตย์กี่วันแล้วคุณจะไปญี่ปุ่นแล้ว
นี่อาทิตย์หน้าแล้ว
อ๋อ
ปอยยังไงบ้าง
วะ อาทิตย์หน้าแล้วใช่ไหมพี่
อาทิตย์หน้า
ญี่ปุ่นแล้วอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
โอ้ใช่อาทิตย์หน้าแล้วอ่ะ
ใช่
ก็ตอนนี้กำลังซ้อมกำลังซ้อมโชว์อยู่ครับตอนนี้เราซ้อมกันแบบลืมลืมวันลืมเวลาไปเลยอ่ะเออจริงๆวันนี้นึกว่าวันอาทิตย์
อืม
แล้ววันนี้วันอะไรนะ
ครับ
ไม่รู้แล้ว
วันนี้วันพุธ
อ๋อ
พุธครับใช่ผมแกล้งเล่นพี่ผมรู้อยู่เราแต่แกล้งเล่นกันไป
มีมีโชว์อะไรที่ไปโชว์แฟนญี่ปุ่นไหม
โชว์อะไร
จริงๆโชว์ที่เราเตรียมไปก็อยากจะเป็นโชว์ที่โชว์ character ของเรามากที่สุดครับผมเพราะว่าเพราะว่าอยากให้แบบว่าแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้เห็นว่า PERSES แบบว่า character เป็นยังไง
อ่าใช่
เออเราก็เลย
จริงๆงานนี้ก็เป็นงาน T-Pop ไงเราก็เลยอยากให้เต็มอิ่มกับความเป็น T-Pop
ใช่ใช่
เลยล้วนๆเลยครับ
แล้วมี plan จะซื้อของมาฝากของคนดูบ้างไหม
ใช่
อยากเปิดซื้ออะไรบอกนะครับแต่ว่าโอน
มีไหมอยากอะไรเออ
อ่า
มาก่อนเงิน
อ้าว โอเค
โอนมาก่อน
ได้เดี๋ยวส่งไป
อันนั้นฝากซื้อไม่ใช่ซื้อฝาก
อ๋อโอเคอาจจะเป็นช็อกโกแลต
ครับผม
มัทฉะ
อ่
เดี๋ยวดู
อ่าย่าย่า
า
อะไรน่ารักน่ารัก
ย่าได้ได้
น่ารักน่ารักครับ
ไง
อ่า อ่าสุดท้ายแล้วให้ฝากก่อนเซฟ
ครับ ฟัง
ครับผมก็ฝากสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วกันแบบว่าเออก็ยังไงก็ใครว่างวันไหนก็มาเจอพวกเราได้นะครับผมเลือกวันได้เลย
อ่าโอ้ ใช่เพราะว่าสงกรานต์เราทำงานแทบทุกวันเลยครับ ก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอนไม่ว่าคุณจะว่างวันไหนไม่ว่างวันไหนยังไงผมว่าเราต้องเจอกันทุกวัน
เออรอรอรอมาฉีดน้ำด้วยกันอยู่
ครับ <laughs> พี่โอ
<laughs>
ครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนเล่นตลกเลยอ่ะ
เนกินค่ะ
ไม่
ค่ะ
แม่ห่วงว่ามีแต่ผมจริง
กินเดเหรอ ใครใครใคร
เฮ้ย
เอาเลยจ้า กล้องข้างบนหน่อยค่ะกล้องข้างบน
นี่หนักมากเลยอ่ะ ใช่ไหมสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ